ประชาชนทุกคนครับพี่น้องทุกคนเลยนะครับผมผมก็เชื่อเชื่อมั่นและเชื่อที่สุดเลยว่า Easy Money เนี่ยจะเป็นทางเลือกที่ดีให้กับคนที่มองหาทางออกไม่ไม่เจอในการหยิบจับใช้เงินนะครับผม
เป็นพรีเซนเตอร์ตัวแรกของเราด้วยใช่ไหมครับ
จริง
ตัวแรกของผมด้วยครับตัวแรกเลย
เป็นยังไงบ้างฮะในการทำงานอย่างเงี้ยพรีเซนเตอร์
ฮะ ผมเชื่อว่าในช่วงในช่วงสถานการณ์ที่ผ่านมาทุกหลายๆคนอาจจะมีเข้าไปใช้บริการของ Easy Money อยู่แล้วแล้วทุกคนก็จะได้เห็นรูปแบบใหม่ของ Easy Money ที่พี่ๆเขาพูดกันว่าคือมันดีขึ้นเราจะไม่ได้เห็น Easy Money เราจะไม่ได้เห็นโรงรับจำนำรูปแบบเดิมที่เราเคยเห็นแบบ เป็นห้องเป็นอะไรอย่างเงี้ยแต่ Easy Money เนี่ยเขาได้ปรับขึ้นมาคล้ายๆกับธนาคารเลย อืมเปลี่ยนรูปแบบใหม่ครับ
คือถือว่าเป็นทางเลือกสำหรับคนหลายๆคนเลยใช่ไหมที่จะมา
ใช่ครับใครที่ ครับผมใครที่หาทางออกไม่เจออย่างอย่างที่บอกครับช่วงโควิดที่ผ่านมาก็ คือส่วนใหญ่เขาเขาจะ ไม่ได้มีเงินเก็บไม่ได้มีอะไรแต่ว่ามีของสะสมของตัวเองไม่ว่าจะเป็นกล้องเป็นกระเป๋าเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็เอามาเปลี่ยนเป็นเป็นเงินในการใช้ใช้จ่ายในชีวิตประจำวันได้
เรามีเคยแวะเวียนไป ยิ้มยิ้มหน้าเคาน์เตอร์บ้างไหม
มีฮะมีไปพร้อมคุณแม่ครับแต่เราเราไปไปซื้อไม่ต้องซื้อเราไปซื้อครับไปซื้อเป็นเป็นเพชรเป็นอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ นอกจากเอาของไปจำนำแล้วยังไปซื้อขายได้ซื้อได้ด้วย
ฮะยังยังมีสินค้าดีๆอีกหลายตัวเลยที่ที่หลุดจำนำมาอะไรอย่างเงี้ยครับของดีมากครับ
ได้คุยกับแฟนๆไหมคะมีใครแบบว่าอยากจะลองใช้บริการ
มาปรึกษาเราเออ
เพื่อนๆอ่ะเต็มเลยครับเพื่อนๆสายแบบ
ขาประจ
เอ่อพวกเล่นกล้องเล่นอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆจะมาถามเยอะตอนแรกอะมายืมเงินครับมายืมเงินเราก็บอกว่าเฮ้ยเอางี้แล้วกันเปลี่ยนจากการยืมเงินเดี๋ยวเราแนะนำแนวทางให้ว่าจะไปแนวทางไหนเพราะว่าแล้วกล้องอ่ะจะไม่หายถ้าเกิดมีเงินก็ ไปไปนำคืนมาได้อะไรเงี้ยแล้วเขาดูแลดีครับดูแลดี
ำอ่ะ
เชิญชวนแล้วกันเชิญชวนใช้แบบ
ฝากหน่อยฝากหน่อยว่า ทุกจังหวัดจะเห็นหน้าเข้มในข้างหน้า
ครับผมต่อไปนี้นะฮะ <laughs> ทุกคนก็จะได้เห็นคือผมเชื่อว่าเห็นมานานแล้วแหละในเรื่องของป้ายบอร์ดใหญ่ๆนะครับผมในในในแต่ละจังหวัดตอนนี้เขาก็มีทั้งหมดห้าสิบสี่สาขานะครับผมในสามสิบจังหวัดครับผมถ้าเกิดว่าใครกำลังบกพร่องหรือว่าขาดในเรื่องของของของเงินนะครับผมก็สามารถนำของไปแลกเปลี่ยนกันได้ครับ
โอเค
เข้มเป็นไงบ้าง feedback หลังละครจบมันแบบดูเราแบบ
คนก็ยังอินเรากับมุกดาอยู่ไปไหนก็เออทำไมมุกดาไม่มาด้วย
ครับผม ฮะ
ไปไหนทำไมมุกดาไม่มาด้วยเวลาคนถามอย่างเงี้ยบ่อยไหม
อ๋อ นั่นน่ะสิครับ ก็หลังจากละครจบก็ถือว่ากระแสยังดีมากๆเลยนะครับผมก็มีติดเทรนด์ Twitter เกือบจะทุกครั้งที่เราลงรูปเลยนะครับผมก็ต้องขอบคุณแฟนๆที่ยังให้การติดตามกันเป็นอย่างดีอยู่นะครับ
เหมือนเราแบบว่า up level ขึ้นดูพัฒนาการหลายๆอย่างขึ้นอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกยังไง
ดีใจครับ อันดับแรกต้องขอบคุณละครก่อนเลยครับ ถ้าไม่มีละครก็ไม่มีใครรู้จักผมนะครับ ต้องขอบคุณทั้งทั้งช่องเอยทั้งค่ายทำละครแล้วก็บทละครที่เราได้รับเลือกนะครับผมจนทำให้ทุกคนหลงรักในตัวละครของเรา
ยอด follow เพิ่มขึ้นกี่แสนได้ หรือหลักล้าน
เอ่อค่อนข้างเยอะครับค่อนข้างเยอะ
เงินในบัญชีเพิ่มขึ้นด้วยไหมคะ
<laughs>
<laughs>
แบบว่างานรุมเข้ามาเยอะๆเออ
ครับ มีงานเข้ามาเรื่อยๆครับ งานทั้งงานคู่ทั้งงานเดี่ยวครับ
เออ
เห็นว่าทุกวันนี้ก็ยังออกงานคู่กับมุกดาอยู่
ยังมีเรื่อยๆครับ
เป็นยังไงบ้างเวลาไปเจอคนที่แบบว่าเออเขามากินกินให้เรา
เอ่อดีฮะเป็นเป็นความรู้สึกเขินๆดีครับ
เออ
คู่จิ้นคนแรกด้วย
ใช่ครับ เล่นละครมาคนนี้คนแรกครับ ที่เป็นคู่จิ้น
อันนี้คู่จิ้นหรือคู่จริงครับ
<laughs> ที่มีกระแสจิ้น
อันนี้คู่จริง
เออสรุปคู่จิ้นหรือคู่จริง
คู่จิ้น
เอามองกล้องด้วยลูกคู่จริงนะ
นี่ <laughs>
คู่จิ้นครับคู่จิ้น
แต่เราเหมือน
เขินไหมเวลาคนเขินไหมเวลาคนแซวมากๆว่านี่คู่จิ้นหรือคู่จริง
เขินฮะแอบเผลอใจไปนิดหน่อย
โอ้ย
อ่า ครับ
แสดงว่า
เขาสวยไหมคะเขาสวยไหม
สวยครับเขาเป็นเขามุกดาเขาสวยอยู่แล้ว
แสดงว่ามองหน้าเขานานๆนี่เรารู้สึกเสียอาการเหรอคะเข้ม
ฮะครับ
เผลอใจไปตรงไหนเผลอใจตรงไหน
เสียอาการ
อ๋อ
ในในเรื่องของเขาเอ่อแฟนคลับเขาทำคลิปทำอะไรมาอย่างเงี้ยครับเวลาอ่านมันก็จะเขินๆหน่อย
น้องเขินสุดเบอร์นะลูก
นี่คือการแก้เขินใช่ไหมลูก
<laughs> หนูเขินสุด
ฮะฮะ
จริงๆหลายคนก็บอกว่าเราตามจีบมุกอยู่ด้วย
ฮะเนี่ยอย่างที่เราบอกว่าแต่ไหนแต่ไรแล้วว่าเราเราไม่รู้ว่าคำว่าจีบนี่มันคืออะไร แต่ว่าเราได้ดูแลกันในส่วนต่างๆ ในส่วนที่เราไปทำงาน ในส่วนที่เราไปเที่ยวต่างจังหวัดไปทำบุญอะไรอย่างเงี้ยเราก็ดูแลเขาเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับ
ทักทายคุยกันทุกวันไหมคะ
อ่า <laughs>
และ
ก็มีบ้างที่มีอะไรขำๆครับถ้ามีอะไรขำๆก็จะทักไป
เออ
มันยังมีความเกรงความเขินอยู่ไหมคะทุกวันนี้เออ
เอออย่างพอคนเชียร์มากๆแล้วมันมีความเวลา
ฮะ
เพราะเมื่อก่อนเราเขินอะเมื่อก่อนเราเขินเลย
ร่วมงานอึดอัดมั้ย
ครับเมื่อก่อนเขินทุกวันนี้ก็ยังเขินอยู่ครับ
มันไม่ลดลงเลยเหรอความสนิทสนมที่มันแบบว่า
นี้ไม่ได้ออก
มันมันก็เกิดเป็นเป็นความเคยชินในการดูแลกันซะมากกว่า
จริงๆมีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์กันมากกว่านี้
ผมว่าต้องดูไปเรื่อยๆครับดูดูจังหวะโอกาสต่างๆเพราะว่าเราก็ต้องทำงาน
แต่ว่านอกจากอ่ามุกดาแล้วหลายคนก็จับจิ้นกับยูโรด้วยค่ะภาพที่มันออกมาก็คือ
<laughs> อ๋อ กับยูโรนะ
ยังไงคะลูก
<laughs> ยูโรนี่เป็นเพื่อนที่สนิทมากครับเราเราเราสนิทมากจนจนมันแบบเราเพื่อนกันเนี่ยเราเราเล่นได้ทุกอย่างเราเล่นได้มันมันก็รู้จักกันมาหอมแก้มได้
อ๋อ หอมแก้มได้ อ่า
แล้วยูโรมันเป็นเด็กขี้อ้อนเนี่ย
ครับ
มันก็จะมาแกล้งมาเล่นอะไรแบบเนี้ยเยอะ
รู้มัน
จนคนทำให้คนคิดไปหมดแล้วทุกวันนี้คนก็คิดแล้วครับ
พอมันมาแบบคนจิ้นเป็นชายชายอย่างเงี้ยค่ะมันจะยังไงดี
ฮะ ตลกเออ
<laughs>
มันก็ขำๆดีฮะขำๆดีเพราะเล่นกับมันมันก็สนุกอ่ะพอไม่เล่นมันก็งอนอย่างเงี้ยโอ้ไม่เหมือนเดิมแล้วตั้งแต่มีชื่อเสียงมันก็จะพูดแบบเนี้ยเออก็ก็ต้องเล่นก็ต้องตามใจมันหน่อยครับ
เออ อ่า อ๋อ ครับผม
แฟนคลับสายวายก็คือ
ฮะ
มากยิ่งขึ้นใช่ไหมคะ
ชอบเหรอ
<laughs> บางคนเขาแบบว่า
คือจริงๆแล้วเราเราเล่นกันแบบนี้มาตั้งนานแล้วครับกับยูโรเนี่ยเล่นตั้งแต่ช่วงที่รู้จักกันแรกๆ แรก ๆ เลย จนถึงทุกวันนี้มันมันเคยเล่นยังไง มันก็เล่นแบบนั้นเหมือนเดิมอย่างเงี้ยครับ
แต่ว่าภาพที่ออกมาจะมีแบบเออซ้อนหลัง
ฮะ
อะไรอย่างเงี้ยหลายคนอาจจะตกใจอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ
ตกใจหรือชอบ
<laughs>
หลายคนตกใจ
ครับ
ไม่มีอะไรเนาะ
ไม่มีอะไรครับเพื่อนเพื่อน
เออมุกดากับยูโร
เราเห็นเราเห็นกระแสไหมเราเห็นกระแสไหมที่คนเขาหวีดเขาจิ้นแบบอุ๊ย
ครับ
ชอบ
ทุกวันนี้ตั้งแฮชแท็กให้ผมนะครับ เข้มกับยูโรเป็น อะไรนะหัดหัดอะไรไม่รู้ไม่แน่ใจหัสวัตใช่ไหมหัสวัตมีแฮชแท็กมาด้วยครับ
อ่า
มีแฮชแท็กสวัสด
เอาวันนี้ฟันธงได้ไหมคะมุกดากับยูโรใครดี
ไอ้สเปคกว่ากัน
มันมุกดามาแต่ไหนแต่ไรแล้วพี่
โอ้
เออ แล้วแบบ
ย
ยูโรมันเพื่อนอ่ะ
อ่าแล้วมุกดาคือ
ก็อีก
อันนี้พอมันมีกระแสมากๆเราได้คุยกับมุกมุกดาบ้างไหมว่าเขาโสดจริงไหมหรือว่าเขาอะไรยังไงไหมหรือว่ายังไงได้คุยไหม
step หนึ่ง ไม่กล้าถามครับ กลัวว่าจะอกหัก
โอ้กลัวคำกลัวคำตอบ
ครับกลัวคำตอบแล้วไม่กล้าถามเราก็ดูแลกันน่ะดูแลกัน
เหมือนเหมือนเขาก็เหมือนจะมีแบบว่าหนุ่มคุยอยู่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยจริงๆไม่ได้คุยกัน
ครับ ไม่ฮะไม่ไม่ได้ถามเลยไม่กล้า
ไม่กล้า
จะได้ยินข่าวว่าเขาอาจจะมีแบบ
ไม่ไม่ไม่เลยครับไม่
ไม่กล้าถามเพราะกลัวเราอกหัก
<laughs> ไม่ไม่เขาก็เขาเป็นคนสวยเขาก็ต้องมีคนที่มาชื่นชอบ
เออ
แล้วก็อยากจะจีบเขามันเป็นเรื่องธรรมดาครับ ไม่ว่าละครทุกเรื่องที่เขาเล่นมันก็มีทั้งกระแสคู่จิ้นทุกคู่ที่เขาเล่นนั่นแหละครับ
เข้มกลัวไหมสมมติว่าเขาโสดเนี้ยแต่ว่าต้องแข่งกับหนุ่มๆหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ ไม่แข่งไม่แข่งเราไม่แข่งเราเดินสะดวก
เออ
เออเราเราชอบเส้นทางที่มันมันโปร่งดีกว่า
หมั่นทำคะแนนเอาเนาะ
ฮะ
<laughs> มาทำคะแนน
เราหมั่นทำคะแนนเอาเนาะ
คะแนนแบบไหนอ่ะ
แบบว่าเผื่อจะมีโอกาสชนะใจเขาบ้าง
อ๋อ ก็ดูกันไปเรื่อยๆครับดูกันไปเรื่อย
แล้วเราพอได้ข่าวไหมว่าเออไต้ฝุ่นเองเขาก็ตามจีบด้วยเหมือนกันเลย
ๆไม่แน่ใจเลยครับเพราะพี่ไต้ฝุ่นก็รู้จักกันนานมากครับรู้จักกันในเป็นรุ่นพี่ในช่องด้วย
เออ
แล้วก็ร่วมงานกันเขาก็เป็นพี่ชายที่ผมรักนะพี่ไต้ฝุ่นแต่ก็ไม่เคยเห็นพูดถึงมุกดาอะไรเงี้ยเลยเลยยังไม่รู้
อ๋อไม่ได้เป็นรักสามเศร้าเนอะ
ฮะ
ไม่ได้เป็นรับ
ไม่ได้รักสามเศร้าเราสามคนอย่างนี้ไม่ใช่
เขาเขาจีบกันเหรอ
ไม่รู้ไงมันมีกระแส
มันมีข่าวมาไงก็เลยมาถาม
ไม่ไม่รู้ฮะไม่รู้ไม่รู้เขาก็ไม่ได้บอกผมว่าเขาจีบกันอยู่
แต่ถ้าวันนี้มุกดาโสดเราจีบใช่ไหม
ฮะ <laughs> โอ้ย
เออ ตรงๆเลยนะวันนี้ <laughs> ถ้าวันนี้มุกดาโสดเข้มจีบใช่ไหมลูก
เอ่อเดี๋ยวดูไปเรื่อยๆครับดูแลกันไป
มีจีบกับไม่จีบค่ะ
ฮะ
มีให้เลือกจีบกับไม่จีบ
จีบก็ไม่จีบสองอย่างฮะดูแลกันครับ
เออ เออ
ถือว่าเป็นผู้หญิงที่สนิทที่สุดในตอนนี้ไหมคะเพราะคุยกันบ่อย
ใช่คุยกันบ่อยเจอกันบ่อยครับตามงานตามการไปทำบุญกับผู้จัดอะไรเงี้ย
เร็วๆนี้จะมีทริปไปไหนร่วมกันอีกไหมคะกับมุกดา
มีฮะมีฮะเดี๋ยวจะมีไปทำบุญกัน
เป็นทริปบุญใช่ไหมคะ
อืม
เป็นทริปทำบุญใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
และเหมือนจะมี fan meeting ด้วยใช่ไหมคะหรือยังไง
ใช่ครับ ก็ตอนนี้อยู่ใน <coughs> การวางแผนนะครับผมว่าเราจะจัด meeting ของโซเวลีครับ ก็น่าจะเร็วๆนี้น่าจะสรุปกันได้
จ้ะโอเคขอบคุณนะคะ
โอเคค่
ขอบคุณครับ
พี่เสิร์ชหน่อยลูก
ะ
ต้องยืนไหมอ่ะ ยืนยืนแค่ยืน